สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวซัมซุงที่รักทุกท่าน ดิฉันในฐานะผู้จัดการฝ่ายบุคคล บริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ไทยแลนด์สาขากรุงเทพมหานคร ในวันนี้มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณชานนท์ลิ้มวงเงิน จะได้มารับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายนำเข้าสินค้าคนใหม่ แทนคุณณรงค์หาญกล้าที่ได้เกษียณงานไปเมื่อก่อนหน้านี้ คุณชานนท์มีความเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายนำเข้า ด้วยความสามารถและประสบการณ์ทางด้านการทำงานมากว่า สิบ ปีแล้ว คุณชานนท์มีความตั้งใจทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการทำงานในสาขาของเรา จนสาขาได้รับคำชมเชยจากสำนักงานใหญ่
และคุณชานนท์
และคุณชานนท์ยังได้รับ
คัดเลือก
การคัดเลือกเป็นพนักงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นเกียรติแก่ตนเองและสาขาของเราเป็นอย่างยิ่ง
ดิฉันก็ขอขอบคุณ
ดิฉันขอขอบคุณความร่วมมือของทุกๆคน และขอใช้โอกาสนี้มอบช่อดอกไม้ให้กับคุณชานนท์เพื่อเป็นการแสดงความยินดีให้กับตำแหน่งใหม่ของเขา ขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับคุณชานนท์ลิ้มวงเงิน ผู้จัดการฝ่ายนำเข้าสินค้าคนใหม่ของเราด้วยค่ะ